วันนี้เราจะมาเล่นบทบาทที่เล่นยากเป็นอันดับสองของเกมนี้ก็คือวางเพลิงโอเคครับผมวางเพลิงมี epic มาแล้วนะฝ่ายกลางเป็นบทบาทที่ผมแบบไม่เคยลงคลิปเลยนะใช่ไหมโอเคแต่ตัวนี้คือวางเพลิงนะหลังจากผู้เล่นทำเครื่องหมายสามครั้งระยะเวลาทำเครื่องหมายจะลดลงหนึ่งวินาทีมาเดี๋ยวเราอัพอันนี้แหละเรียบร้อยจงมอดไหมต้องคอยก่อนไหมออกจากเกมเข้าใหม่ก่อนแล้วกันมาครับทุกคนเราไปเล่นกันมาวางเพลิงโหมดจันดับเลยผมเล่นมาร้อยครั้งนะยังไม่เคยชนะเลยร้อยครั้ง <laughs> มันยากจริงบทบาทเนี้ยใครชนะเล่นได้ก็คอมเมนต์ทีนะเพราะว่ามันมีทหารมีแบบในอำเภอเงี้ยโอ้โหยิงเราวางเพลิงนี่ไปครับเริ่มเกมกันมาดูหน่อย epic ทำอะไรได้ มันจะโกงเหมือนเขาจะว่ากันไหมโอ้ my god ด้านลงอาหารนะน่าจะได้อยู่ เราพยายามอย่าวางเร็วเกินไปอย่าวางช้าเกินไปเอาให้พอดี โอเคโอ้โหอยากอยากเล่นสองตัวเนี้ย <laughs> เอาอะไรไปดีเอาป้ายไปก็ไม่น่าดีนะเอาปุ่มไปเนี่ยดีสุดแล้วมันน่าจะล่อซื้อได้ดีนะปุ่มเนี่ยมันแบบทำเนียนอะไรอย่างงี้ไง น่าจะดีนะ เอาป้ายไปมันก็โหวตเราทิ้งดิ โอเคโอ้โหมีแบ็กว่ะมีแบ็กแจ็คนะ ภารกิจไม่มีไอ้ตรงนี้อ่ะ เราตาเอ้าวางเพลิงได้เลยเหรอเฮ้ยผมวางเพลิงได้เลยทิมปุ๊บมันวางปั๊บเลยอะ แต่เหลืองต้องคอยนะโอเคเหลืองทำอะไรโอเคเดี๋ยวเต้นคอยยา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 ให้แดงอะเอ้าทำไมมันต้องคอยวะผมก็ไม่เข้าใจเลยตัวแรกก็วางได้เลยนะ โอเควางไปวางแดงไป โอเคเรียบร้อยครับวางน้องแดงเรียบร้อยเดี๋ยวเราตบปุ่มไหม รีคูดาว หรือไม่ต้องตบดีวะ ตบปุ่มเลยโอเค ไอ้ส้มตุยนะผมวางไปสามคนแล้วหรือเปล่าอ่าได้โอ้โหแต่คนเยอะจัดเนียนอยู่มั้งว่าไงครับไม่บักหรือเปล่าวะเนี่ยตอนนี้บอกเลยเล่นยากแฝงอะเพราะมันอยู่ด้วยกันหลายตัวอยู่อะตอนเปิดไฟอะใครอยู่มั้งวะเหลืองอยู่อะจำได้ชมพูแดงเหลืองใครอีกวะไปเปิดไฟอะหลายบทอะโอเคเนียนอยู่
น้ำเงินด้วยแล้วมันก็ไปเปิดไฟอ่ะเออ
Herophet อีกแล้วมันรู้ได้ไงม่วงแบ็กกับม่วงไม่ใช่ม่วงเป็นที่ไหนผมอยู่ห้องไฟผมเปิดไฟนะลองเอาไม่ต้องลองผมเปิดไฟใครไม่อยู่มั้งวะโอเคข้ามไปเราเหลือวางอีกสี่ตัวชนะเลยนะโอ้โหเยอะอยู่ข้ามข้ามมันโหวตม่วงเหรอโอ้โหมันโหวตม่วงมันจะเอาผมออก ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยสี่ตัววางกี่วิวะสี่ตัวถ้าตัวละถ้าตัวละวิมันมันเสร็จได้เลยนะ epic ยากจังเฮ้ย ยา โอเคมันโอ้วางได้เลยแต่ถ้าชมพูต้องคอยโอเคต้องคอยนะชมพูเนี่ย โอเคยา เฮ้ยตามไหมวะ เฮ้ยเดินตามทำไมวะฮะเฮ้ยอย่าตามดิไม่เอาผมไม่ได้เป็นผมคนดีเออผมขอหน่อยแรงผมจะลดแล้วแบ็กดาวผมว่าแบ็กก็ตายไปแล้วตัวหนึ่งนะอืมผมมาใต้แรงอะแรงผมจะลดอะโอ้โหผมอัดคลิปทุกวันก็ไม่ไหวนะเออเนียน
ใช่เปล่าเฮียเพชร
นิ่งไว้ ฉันไม่ได้เล่นในเกมหานี่มาก่อนทุกคนนิ่งไว้
เฮ้ยนี่คลิปที่แล้วปะเนี่ย
ม่วงอาจจะเป็นนักวางเพลิงนะผมไม่รู้นะเพราะไอ้สีม่วงอ่ะไอ้ตอนอยู่ห้องไฟกับผมอะตอนแรกอะมันมันอยู่ใกล้ๆผมอะผมเดินไปมันก็เดินตามผมเว้ยแล้วก็ทำเหมือนแบบเหมือนเหมือนมันทำตีเนียนว่าแบบเออมันไม่ใช่นักวางเพลิงอะแล้วมันก็เดินไปอะ
โอ้ย
แบ็คแจ็คตายยังอะบอกบทกันได้ปะวะ
เออผมทำนายอะทำนายสีทำนายชมพูไปแล้วชมพูดีโอเคมันโหวตผมเหรอข้ามไป โอเคมันไม่ได้โหวตโอ้ยดีไปมันสงสัยเราเป็นวางเพลิงอะดีมันมีโจ๊กไงตาเนี้ยเอามิ้นท์กับน้ำตาลนะชนะเลยขอให้มันวางทีเดียวเสร็จอะชนะได้เนี่ยโอเคโอเค มิ้นท์น้ำตาลน้ำน้ำตาลก่อนไป โอเคได้น้ำตาลแล้วเหลือแค่ตัวอะไรนะตบปุ่มหน่อยไหม โอเคตบปุ่มหน่อย <laughs> โอเคอย่าอย่าพึ่งนะเว้ยโอเคเหลือแค่มิ้นอ่าไอ้นี่สับเปลี่ยนนะ เอาไอ้มิ้นไอ้มิ้นตัวเดียวมันวางทีเดียวเสร็จเลยเปล่าเราจะได้ชนะ epic ก็ก็ยากนะแต่มันเล่นได้ไอ้มิ้นไอ้มิ้นไอ้มิ้น มิ้นอยู่ไหนวะนี่นี่อยู่นี่ โอเค เสร็จแล้วเผาชนะโอเค epic มาแล้วเว้ย <laughs> มาก็ชนะได้เนี่ยแต่มันเดือกวุ่นวายไปหน่อยนะจริงตบปุ่มหลายรอบมากเลยผมอะ <laughs> เออก็ชนะได้ใน epic ถามว่าโกงไหมโกงอยู่นะถ้าเราตบปุ่มแล้วเราก็วางหนึ่งวางหนึ่งวางหนึ่งแนะนำเอาปุ่มไปเยอะๆจะเล่นง่ายที่สุดแล้ว สีฟ้ามิ้นดาวเด่นนะเดี๋ยวผมจะเดินตามวางไปเลยนะเราจะไม่ตบปุ่มแต่ถ้าคนอื่นตบก็ก็แล้วแต่เขานะไม่เกี่ยวกับเราขอหน่อยโอเค วางเพลิงมาแล้วจ้าแต่ผมอยากเล่นตัวใหม่เหมือนกันนะเกแจ็คเนี่ยอยากเล่นเหมือนกัน <laughs> แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยเจอเลยนะเกแจ็คในแรงเนี่ย น่าน่าจะไม่ค่อยมีคนซื้อหรือเปล่ามันเล่นยากอะนะ พอๆกับวางเพลิงเลยแต่วางเพลิงผมว่ายากกว่าถ้าไม่มี epic ช่วยนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยวางไอ้มิ้นไปแล้ว แล้วเราก็วิ่งหนีนะครับนักล่ามันล็อกเราหรือเปล่า ไม่รู้นะครับแต่วิ่งก่อน เฮ้ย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 ตามวะใครวะเมื่อกี้สีน้ำเงินเหรอไปดูดิมันสีอะไรที่มันตามเราวะอุ้ย น้ำเงินอ๋อไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นตบปุ่มเลยไหม เนี่ยไหนไหนไหนว่าจะไม่ตบโอเคระวังนักล่าละกันระวังนักล่ามันล่อเอาแล้วกัน โอ้โหไอ้มิ้นเป็นแน่นอนมันยืนแอคขนาดนี้มันน่าจะเป็นนะมีตะกะด้วยว่ะแต่ผมว่าคอยก่อนละกันเพราะเราตัวกลางอะตบไปก็ช่วยลูกเรือเปล่าๆนะ โอเคผมว่ามิ้นเป็นนะ จากประสบการณ์ในการเล่นมิ้นเป็นแน่นอนแต่เราไม่อยากโหวตมิ้นออกอะว่าไงเจอศพที่ไหนอันนี้นะจากประสบการณ์นะผมว่าไอ้มิ้นน่ะเป็นผมว่าไอ้มิ้นน่ะเป็นเลยแฝงอะสีขาวอะดีเพราะว่าไอ้มิ้นมันยืนอยู่ห้องโรงโรงพยาบาลอะมันยืนแอคเลยอะมันน่าจะเป็นนะไม่อยากเสียมิ้นเลย
รู้มากอีกไอ้ขาวกดสติ๊กเกอร์เอาไอ้ขาวไปก่อน
เอาไอ้ข่าวอ่ะงั้นโหวตข่าวไปก่อน
เอ๊ะคุณคุณนะสีเขียวอ่ะเดี๋ยวคุณคุณนะสีเขียว
เฮ้ยตามมาจากเกมที่แล้วเหรอ
แน่สีเขียวคุณคุณว่ะสีเหลืองสีโคตรคุณเลยอ่ะโคตรคุณเลย
เบาๆไว้ก่อนเดี๋ยวรู้บทแล้วเราไม่เอาแฝงออกก่อนวะเออไม่เอาแฝงออกก่อนเหรอเอาเอาตะกะเลยเหรอผมโหวตมินนะ
HEROPHET บอกว่า HEROPHET บอกว่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมก็ไม่อยากเสียมินนะ
เขาสี
โอเคเอามินไปก่อนดีที่สุดแล้วถึงผมจะเสียน้ำมันไปหนึ่งนะแต่เราก็ไม่เหลือน้ำมันแล้วตอนนี้วางไม่ได้เดี๋ยวไปวางข่าวแล้วกันตะกะนะอย่าวางยากสุดแล้วในเกมนะ โอเคข่าวอยู่ไหน โอ้ยอย่าตาม โอเควางข่าวแล้วไอแดงตามไหมวะ อ่ะวางเลยวางแบบเห็นเห็นเลยอ่ะตามไหมวะฮะไอ้น้ำตาลวางเพิ่มอ่ะต่อหน้าเลยอย่างเงี้ยอ่ะ โอเควางน้ำตาลไปแล้ววิ่งครับวางเสร็จแล้ววิ่งครับ <laughs> วางเสร็จก็วิ่งสิจ๊ะเฮ้ยชนะได้แล้วเราอะว่าไงไอ้น้ำตาลวางน้ำมันด้วยเอ้ยไม่ใช่ไอ้แดงวางเพลิงอ๋อวิ่งตามอะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมเป็นทหารนะผมไม่กลัวอยู่แล้วแต่รู้เหมือนไอ้แดงวางเพลิงเลยว่าวิ่งตามเนี่ยอ๋อชมพูมายิงเขาผมเชื่อข่าวนะเพราะข่าวเป็นคนดีโอเคชนะได้ตาเนี้ยไอ้แดงมันจะเดาผมเปล่า
โอ้ยเดินตามไม่ได้งี้แนว
ไอ้แดงอย่าเดา
เอาง่ายนะแต่ว่าแจ็คจบไหมฮีโร่เพชรตอนนี้ที่สงสัยสีส้มอ่ะสงสัยสีส้มอ่ะสงสัยสีเดียวอ่ะถามได้ไหมว่าบทอะไรสีส้ม
โอเค ไม่เองก็มายิงผมดิงั้นข้ามไปแล้วมายิงผมโอเคข้าม
ไม่ใช่ไม่ใช่จนตอนนี้ผมสงสัยสีส้มอ่ะ
ไอ้ส้มเป็นบทที่ให้มงกุฎได้อะที่เป็นแบบอัศวินนะให้อัศวินนะ
เนี่ยผมขอเดา HEROPHET ได้ปะเดาเล่นๆเลยได้ปะ
อ่ะได้ได้ได้
เอาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะไม่เอาอย่าตาย
อ่ะเดามาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิไม่เอาเหรอ
วัดเลยมาข้ามข้ามเหอะขอข้ามเหอะโอเค
ไม่ไม่เอาอะ
ชนะแล้วเว้ย เล่นมาตั้งหลายตา <laughs> โอ้ยมันลุ้นตรงนี้แหละครับผมมาวางเพลิงชนะแล้ว ขอโทษด้วยนะสีอะไรสีส้มอ่ะชนะเลย epic มันโกงงี้แหละ โอเคลาก่อนหนี ทำบาร์บีคิว <laughs> โอ้ยเล่นมาตั้งหลายตาชนะแล้วเว้ยตอนนี้ผมเล่นไม่ไหวแล้วมีแต่คนจะโหวตผมออกนะเราเอาตัวอื่นไปเล่นบ้างไหมอย่างเช่นโจ๊กอะ <laughs> เออดีไหมโจ๊กอะไรเงี้ยไปแก้เข็ดสักหน่อยโอเคโจ๊กเกอร์อยู่ไหนนี่มาไปแก้เข็ดกันสักหน่อยโอเค วางเพลิงเอาไว้ก่อนโจ๊กกันมาเจอคนนะสวยจันจีบใครจะได้มอง มาครับเราเอาบัตรโจ๊กมาถ้ามีวางเพลิงก็หยิบวางเพลิงมาได้เลยนะไม่ต้องกังวล โอเควางเพลิงมีด้วยเอาละไปลุยกันมาดูกันฉันชอบวางเพลิง วางเพลิงอะบังตาถ้าเราเล่นแพ้อะมันแพ้ไปเลยนะแบบเปิดเกมมาก็แพ้แพ้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับตอนนี้ชนะแน่นอนไอ้เหลือง ตามหาไอ้เหลืองโอเควางไอ้เหลืองได้ตัวเดียวก็มีชัยไปว่าครึ่งแล้วขอบใจมากที่ปิดประตูนะ ทีหลังอย่าปิดใจก็แล้วกันโอเควางไอ้ขาวต่อเลย โอเคไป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  let's go อยู่กับข่าวก็ดีนะตามไอ้ข่าวไปเดินตามสักตัวผมว่าน่าจะมีความสุขนะอยู่ไหนแล้ววะ ปาดไหมเอาปาดไหมเอาปาดก็ยอมอะยอมอะ โอเค ไอ้ม่วงคนดีปะวะ คนดีเชื่อพี่อ่ะคนดีแน่นอนตามไปว่าไงชื่ออะไรเนี่ยโอ้เต้นเต้นอาราบิก เต้นอาราบิกชมพูว่าไงโอเคตบปุ่มนะว่าไงจ๊ะเออน้ำเงินน้ำเงินคนดีอะผมเป็นผู้ทำนาย epic อะไอ้น้ำเงินคนดีอะผมบอกบทไปเลยจะได้เล่นกันง่ายๆน้ำเงินดีข่าวดีอะเพราะว่าไอ้ข่าวมาเปิดไฟกับผมอะไอ้ข่าวน่าจะดีนะแต่มันไม่ได้เปิดอะไรข่าวอะผมจะหาเพื่อนสักหน่อยกลัวดินจาปาดก็น้ำเงินน่ะดีข่าวน่าจะดีนะโอเคเนียนอยู่
เฮ้ยพี่ HEROPHET
หวัดดีครับน้อง
เฮ้ย เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ
ขอบคุณครับน้อง
วันนี้มาเล่นตัวใหม่ครับ ตัวอะไรใหม่วะ
ไม่ใช่น้อง
เฮ้ยพี่ Herophet เหรอ
ไม่ใช่ครับโอเคนะจะเนียนนะ นี่ไงมันโหวตผมแล้วหนึ่งตัวคือไอ้ส้มนะครับ น้ำเงินดีน้ำเงินโหวตตัวเองก็เหรออย่าพึ่งสิเพื่อนเดี๋ยวเราไปวางตัวที่มันแบบยากๆนะไอ้ส้มอะวางยากสุดแล้วเกมนี้ลองดูโอเคหายส้มดิไอ้ส้มอยู่ไหนโหยากจริงไอ้ส้มเนี่ยลองดูลองดู โอเควางไอ้ม่วงติดไปโอ้ย ไอ้ม่วงนะครับไม่ใช่ไอ้ส้มนะครับไอ้เขียวตามทำไมฮะไปวางไอ้ส้มติดไอ้ส้มวางไม่ยากทุกคน ไอ้แดงไอ้แดงไม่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 ไอ้แดงตามไหมวะฮะอ๋อไอ้แดง เอฟ ซี เรา อ่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี วาง เอฟ ซี ก่อน เรียบร้อย โอเค โอเคไอ้แดงนะไอ้แดงนะ <laughs> โอเค ผมคิดไว้แล้วมันต้องปาดผมโอเค ผมฟื้นเองไอ้แดงปาดผมอะเออผมคิดไว้แล้ว เอฟ ซี เนี่ยจะล่อผมเลยเอาไอ้แดงไปปาดผมโอ้โหตะบันหน้าผมเลยเอาเรื่องอะ
ไม่ผม เอฟ ซี ตัวจริง ผมจะไปทำพี่อย่างนั้นได้ไง
เอาไปเลย
ผมเอฟ ซี ตัวจริง ผมไม่ทำพี่แบบนั้นหรอก
อืม
จริงๆนะพี่ ผม เอฟ ซี
ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ตัวจริง
เอ่อตอนนี้ไม่มีการนะมีแต่พิการทั้งหมด
กิ้งก่าที่ไหนเหรอเมื่อกี้ไม่ใช่
เอ้ยเอาสีประวิตรไปเลยว่าแล้วมันต้องมีคนตาย
เอาแดง
แดง ถ้าผมเป็นแฝงกับปาด HEROPHET คนแรกเหมือนกันแหละกินได้ย้อนทันแต่เมื่อกี้นะ
เอาแดง
ไปไปไปเอาแดงอ๋อใช่กดแดงพูดผิด
มาโหวตผมได้ไง
กดแดง
เอ้ย เป็นผู้ทำนายอ่ะ ไปทำนายไอ้น้ำเงิน และมันเป็นตัวกลางจะให้มันอยู่เหรอ
อ๋อน้ำเงินกลางเหรอไคจูอะดิตอนนี้ชนะได้ไปวางชมพูวางชมพูวางส้มวางเขียวนะเหลือแค่สามตัวเองง่ายผมว่าไม่ยากเลยไอ้เขียวก็เล่นเก่งไอ้ส้มมาวางไอ้ส้มไม่ได้นะมันวิ่งเร็วอะไอ้แดงไปแล้วหนึ่ง น้ำเงินเป็นไคจูนะ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะถ้าแปลงร่างไม่ได้ก็เท่านั้น ตามไอ้ส้มไป โอเคเราขึ้นบนนะทุกคนไหนตัวที่ต้องวางอีกอะไอ้เขียวนี่ไง โอเคมันจะตบปุ่มไหมโอเคไอ้เขียวชมพูอ่ะทำนายเลยเอ้าโอเคชมพูไฟไหม้ชนะโอเคโอ้ยสุดยอดโอเคแต่เกมนี้ที่ผมชอบที่สุดที่สุดนะคือสีแดงนี่แหละผมชอบคำว่า เอฟ ซี ตัวจริง <laughs> ล่อผมเลยโอเคเดี๋ยวเราส่งน้ำกระป๋องให้ส่งหมี่แล้วกันอะหมี่ผักกาดโอเคมาเราก็ประมาณนี้นะสำหรับวางเพลิงบทบาทที่เล่นยากมากเลยก็ใครเล่นชนะโดยไม่ใช้ epic ได้นี่ผมนับถือเลยว่าเก่งมากมาครับผมก็ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์นะหรือว่าใครจะเป็น epic ก็มาลองกันได้โอเคแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะไว้เจอกันสนุกสนุกสนุกแต่มันต้องใช้ความอดทนไงลุย